โอเคนี่ครับเป็นคอกไก่ของพี่สมคิดที่ให้หนอนแมลงวันลายนะครับและเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เป็นหนอนแบบ เขาเรียกว่าเลี้ยงไก่แบบมีความสุขไม่ต้องขังกรงนะครับนี่ครับตัวหนอนที่พี่สมคิดให้ นะครับ อ้วนๆอย่างเงี้ยอ้วนๆสุดยอดเลย
ต่อไปจะให้ หนอนทุกวันนะครับหมอ
ครับ
วันละมื้อวันละมื้อครบ30วัน30มื้อ
มันเห็นได้ชัดคือมันไข่ดีขึ้นเนาะ
จาก 3-4 แผงเป็น 6-7 แผงครับ
จาก 3-4 แผงเป็น 6-7 แผงนะครับโอ้จันเจ้าขี้โวไปหรือเปล่า
แล้วก็อาหารก็ลดลงครับต้นทุนอาหารก็ลดลง
ครับ นี่ครับนี่เราดู นะครับผสมเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับหนอนมัน 41 42% โปรตีนนะครับบวกกับอาหารมันกินเกลี้ยงเลยเนาะ
ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือเลยลองดูครับนี่เขากำลังรออยู่นะครับน้องไก่ก็รออยู่ ฮะ นี่ครับ วิธีการก็ให้รางผมให้รางให้วิธีดู ใส่ในรางเลยเห็นไหม รู้สึกมันจะกินหนอนก่อนนะเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะกินหนอนก่อน ไก่มันมีความสุขนะครับเพราะว่ามันชอบมากินหนอนอยู่ละ เป็นเรื่องธรรมดา น้ำหนักไก่ก็อ้วนด้วยอ้วนตึ๊บ อ้วนตึ๊บสุขภาพดีนะครับหน้าแดงสุขภาพดี สุดจัดประหลัดบอก หนอนเกหลังจากการใช้หนอนมาให้ไก่กินนี่กี่วันละพี่
ประมาณ13วัน12-13วันได้ครับ
13 วันหลังจากลองผิดลองถูกลองให้เนาะ
ครับ
ก็คือ การเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ยเราเอาให้ไก่กินเนี่ยผมไม่ได้บอกนะว่าเราให้กินยังไงก็แล้วแต่เกษตรกรจะไปปรับปรุงปรับใช้ อย่างพี่สมคิดเนี่ยผสมในอาหาร นะครับ ผสมอาหารให้กินแล้วลดอาหารลง
ใช่ครับ
นะครับก็ให้กินเช้าเย็นปกติแต่ลดอาหารลงนะครับลดอาหารลง การผสมอาหารก็เอาอาหารโปรตีนก็น้อยลง นะครับ บางที่แกก็จะให้เช้า ตอนเย็นให้เป็นหนอน เนาะ
ใช่ครับ
สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ ต้นทุนค่าอาหารลดลง ไข่เป็นไงครับเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ
สุขภาพไก่ดีขึ้น
แข็งแรงครับแข็งแรง
สุขภาพไก่แข็งแรงอ้วนตึ๊บเลยนะครับดูดิอกแน่นปึ๊กเลยอ้วนตึ๊บนะครับแข็งแรงขึ้น และคราวนี้นะครับพี่สมคิดจะขยาย ความรู้นี้ให้กับเกษตรกร
ครับ
ทั่วไปนะครับใครสนใจแวะเวียนมา เขาเรียกว่าเที่ยวที่ผาตั้งเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับเที่ยวที่ผาตั้งนะครับเที่ยวที่จุดชมวิวของอำเภอเวียงแก่นนะครับอย่าลืมแวะมาซื้อไข่พี่สมคิดด้วยนะครับขายไหมครับที่โบสถ์
ขายครับผม
อย่าลืมนะครับพวกเราแวะเข้ามาหาพี่สมคิดแล้วก็มาดูงานการ เบอร์โทรศัพท์พี่สมคิดเบอร์โทรศัพท์
0983965018
เอาใหม่ชัดๆ
0983965018 ครับ
ครับถ้าจดไม่ทันนะครับผมจะ ก็จดข้างล่างเลยนะครับจดข้างล่างเลยนะครับเกษตรกรหรือนักท่องเที่ยวสนใจนะครับว่าอยากกินไข่อินทรีย์เนี่ย บอกพี่สมคิดเขาเลี้ยงหนอนเนี่ยแวะไปเที่ยวกับภูชีฟ้าผาตั้งนะครับแวะ มารับไข่ของพี่สมคิดไปกินนะครับโอเคครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นครับพร้อมกับพี่สมคิด ที่โบสถ์ พิทักษ์ไทยคีรี นะครับก็ขอบคุณครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะพี่สมคิด
เออ
ที่เก็บไข่
ครับผมไก่ไข่ข้างในแล้วก็ไก่ไข่อยู่ด้านในแล้วก็จะไหลออกมาครับ